สวัสดีครับ เกษตรบ้านนามาแล้วครับ คลิปนี้เป็น คลิปที่บ่แม่นเกี่ยวกับเกษตร อีกคลิปหนึ่งครับ เป็นคลิป ที่ บอกบ่ถูกคือกันครับ พี่น้องชาวเกษตร มีไผเคยเป็นคือกันบ่ครับ กลับมางาน ศพ พ่อเจ้าของครับ ไปงานศพ จัดงานศพให้สมเกียรติพ่อ แล้วก็เดินทางกลับไปเฮ็ดงานเข้ากรุงเทพ คือเก่า เดินทางผู้เดียว อารมณ์มันเป็นจั่งใดครับ ว้าเหว่ คิดถึง อาลัย เป็นความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของ ลูกทุกคนครับ อารมณ์ผมตอนนี้ก็ ก็สิเป็น คือกันกับหลายหลายคนที่ผ่านมา ไปก็บ่ทันเบิ่งใจพ่อ มันเป็นอิหยังที่แบบ บอกบ่ถูกครับพี่น้อง บอกบ่ถูกคือกัน สิ่งที่เฮ็ดได้ตอนนี้ก็คือ ตั้งสติ ตั้งสติ ให้ดีๆ ให้มั่นคง นี่แหละครับ สิ่งที่เฮ็ดได้ตอนนี้ พู้นล่ะครับ อีกปีหนึ่งพู้นล่ะครับ จั่งสิทำใจได้ครับ ฝากเป็นกำลังใจ กดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจคนที่สูญเสียให้เด้อครับเด้อ ยังช็อกอยู่ครับ ยังช็อกอยู่ ชีวิตคนเราครับ ก็เกิดมา มีเกิด มีแก่ มีเจ็บ มีตาย บ่มีไผหลีกหนีพ้นได้แม้แต่คนเดียว จุดหมายปลายทาง ไปหม้องเดียวกันเบิดครับ นั่นคือความตาย สิช้าสิเร็วต่างกันหม้องนี้ล่ะครับ สิช้าสิเร็ว อยู่ที่เวลาคนละเวลา หากสิเบื่อกันคลิปนี้ก็ขออภัยด้วยเด้อครับเด้อ ขอพื้นที่ ระบายจักหน่อยหนึ่งครับ นี่มีด่านครับ จักเพิ่นตรวจหยัง ฮอดกรุงเทพก็มืดพอดี ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับเด้อ คนที่สูญเสียพ่อแม่ ใหม่ๆ มันเป็นจั่งใดครับ อันนี้อยู่ปอตอทอนิคมปราสาทครับ โคนชัยกาบเชิง คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ